ครับ สวัสดีครับ มาแนะนำสินค้านะครับ ตัวจอแสดงผลอุณหภูมินะครับ รุ่น Fox FM ห้าพัน นะครับ ตัวนี้จะมีความพิเศษคือ อ่า สำหรับไว้โชว์อุณหภูมิห้องอาบน้ำ ห้องซาวน่า หรือว่าเป็นพวกสระว่ายน้ำนะครับ ตัวแสดงผล ตัวเลข ตัวจอจะ ตัวเลขจะใหญ่นะครับ สินค้าที่ได้มาจะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ที่ตัวเครื่อง จึงปลอดภัยกับผู้ใช้งาน สามารถต่อสายไกลได้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ สายยาว สอง เมตร ถ้าต้องการให้ ให้ยาวกว่านี้ก็แจ้งได้นะครับ ต่อให้ได้ จะมีค่า ค่าสายอย่างเดียวนะครับ เราต่อ ต่อสายให้ฟรี อันนี้สำหรับติดที่ผนังนะครับ ยึดติด ตัวเคสจะเป็น สแตนเลสนะครับ เวลวาล สวยงามเลยครับ แล้วก็ โอเค ตัวเลขจะสูง ประมาณ สองนิ้วครึ่งนะครับ หรือประมาณ หกสิบ กว่ามิลนะครับ ต่อไป จอก็จะโชว์ขึ้นมาเลย เสียบก่อน ตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้จะเป็นจุดวัดอุณหภูมินะครับ ถ้าเราแตะอุณหภูมิก็จะขึ้น ถ้าตรงปลายก้านโดนน้ำแข็งก็อุณหภูมิจะลดนะครับ โดนน้ำอุ่น สามารถจุ่มน้ำได้เลยนะครับ ตัวมันกันน้ำ แต่ฉนวนเป็น พี วี ซี จะแนะนำว่า ไม่เกิน เก้าสิบ องศานะครับ โดนน้ำ ถ้าโดนน้ำก็แจ้งเซลล์ได้นะครับ เรารับทำผลิตตัวเซ็นเซอร์ ซึ่งจุ่มน้ำลึกๆได้นะครับ เสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็นตำแหน่งแขวน ซึ่งแขวนที่ผนังได้ แล้วก็ถ้าอยากค่าเซ็นเซอร์เราอยากให้ทุกจอโชว์เท่ากันหมด ตัวนี้มันจะ diff ค่าได้ เราถอดน็อตออกนะครับ ข้างในจะมีสายสามเส้น diff ค่าบวกกับค่าลบได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ